ครับ สวัสดีครับ พบกับผมคนหลังสวนครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมา แนะนำพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่ปลูกทุเรียนแบบยกโคกนะครับ ซึ่ง วิธีการที่กับผม ทำมานะครับ ใน ระยะเวลา สาม ปีนะครับ ที่มีการเติมเสริมดินในโคกเข้าไปนะครับ ผมก็จะ นำวัสดุนะครับ พวก หญ้านะครับ หญ้าที่เราตัดในสวน ทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ แล้วก็ ให้เรานำมา เสริมตรงชายโคกนะครับ ไปรอบๆ หลังจากนั้นก็ ให้ ทำการนำดินนะครับ ที่เราจะเสริม มากลบทับไปเลยนะครับ ซึ่งที่ผ่านมานะครับ วิธีการนี้ก็คือ มีข้อดีมากนะครับ ตรงที่ว่า ดินที่เราเสริมเข้าไปนะครับ ก็จะมีอินทรีย์วัตถุ ที่เราได้เสริมเข้าไป ทำให้ดินมีความร่วนซุยนะครับ แล้วก็เป็นปุ๋ย บำรุงหน้าดิน ทำให้ทุเรียน มีการเจริญเติบโตนะครับ ที่ดี ส่วนหน้าดินที่ แนะนำให้นำมาทำมาเสริมโคกนะครับ ก็ ให้เน้นเป็นหน้าดิน หน้าดินที่ ร่วน ของผมนี่คือเป็นหน้าดินภูเขานะครับ ดินก็ ค่อนข้างจะสวยนะครับ เมื่อเขาถูก ถูกน้ำฝนนะครับ หรือว่ารดน้ำไปแล้วนะครับ ดินก็จะ อยู่ตัวนะครับ อากาศสามารถถ่ายเทได้ดีนะครับ รากทุเรียนชอนชัย หาอาหารได้เร็วนะครับ ดีกว่า ดินที่ แน่นนะครับ ที่ผ่านมาผมก็เสริมโคกมาแล้วนะครับจำนวนสิบ สิบต้นนะครับ ก็เหลืออีก สามต้นนะครับ ที่ยังไม่ได้เสริมโคกนะครับ ก็จะ ใช้วิธี นี้นะครับ ก็ แนะนำเพื่อนๆนะครับ ให้ลองนำไปใช้ดูนะครับ ผมได้ทดลองมาแล้วก็ ถือว่าโอเคนะครับ